สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับวันนี้ช่างเอ๋จะพามาดูสวนทุเรียนของบ้านช่างเอ๋นะครับ ซึ่งช่างเอ๋ปลูกไว้บริเวณบ้านนะครับ ปลูกได้4 ปีแล้วครับเพื่อนๆคือลักษณะการปลูกของช่างเอ๋ก็คือปลูกใต้ ข้างต้นมะพร้าว <laughs> ข้างต้นมะม่วงครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ตัดแต่งต้นมะพร้าว และต้นมะม่วงนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับเวลาปลูกแล้ว ก็คือไม่ อยากจะตัดนะครับ <laughs> อยากได้หลายอย่างพร้อมกันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ต้นทุเรียนนี่สูง ขึ้นไป ครับแต่วันนี้ช่างเอ๋ก็มีโอกาสมาแต่ง กิ่งก้านต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียนต้นนี้มีอายุได้4 ปีพอดีนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับว่าโตขนาดไหน ใช้ปุ๋ยอะไรนะครับเดี๋ยวช่างเอ๋จะอธิบายให้ฟังอีกที นี่ครับ นี่อายุ4 ปีนะครับเพื่อน เทียบกับแขนช่างเอ๋นะครับโตมากนะครับเนี่ยกำไม่หุ้มแล้ว เนี่ย4 ปี เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นพุ่ม ใหญ่กว่านี้นะครับพอดี มะพร้าวกับ มะม่วงนี่ เขามาแซมก็เลยทำให้ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่า ช่วงนี้ทุเรียนราคาดีก็เลยช่างเอ๋ก็เลย ตัดแต่ง ต้นมะม่วงกับต้นมะพร้าวออกนะครับ ซึ่ง ทุเรียนต้นนี้อายุ ได้4 ปีนะครับความสูง ดูนะครับเพื่อนๆความสูงก็ประมาณ7 เมตรได้นะครับ ให้ผลผลิตแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะครับ ซึ่งช่างเอ๋ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายใส่แค่ เศษใบไม้นะครับ ที่อยู่บริเวณรอบบ้านนะครับจะสังเกตดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปุ๋ยสูตร ฉี่หมักนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเรียกร้องมาว่า เขาใส่กันยังไง ถามมา ทางเมสเสจนะครับแล้วก็โทรมา สายตรงหาช่างเอ๋ว่า มันดีขนาดนั้นเลยเหรือฉี่ของเรา ช่างเอ๋บอกเลยว่ามันดีที่สุดในโลกเลยนะครับซึ่งประหยัดเงินด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับฉี่หมักอันนี้อายุ1 เดือนนะครับเพื่อนๆฉี่แต่ละคนเนี่ยก็สีไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็สีเข้มบางคนก็ สีออกจืดๆนะครับขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารของเราแต่ละวันนะครับ ซึ่งของช่างเอ๋นี่ทานมังสวิรัตินะครับก็เลยไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็เลยทำให้ฉี่เป็นสีอย่างนี้นะครับ บางคนก็ ทานเนื้อสัตว์อาจจะเป็นสีเข้มกว่านี้หรือว่าคนสุขภาพดีอาจจะสีจืดกว่านี้ครับแล้วแต่นะครับซึ่งเขาก็มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ซึ่ง เรากินอะไร ร่างกายก็จะขับออกมานะครับเป็น มีสารอาหารดีชั้นเลิศแล้วก็สาเหตุที่หมักไว้นะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยน สารอาหารบางอย่างครับ อย่างเช่นฉี่ใหม่ๆจะเป็นแอมโมเนียนะครับ ถ้าเราไปทิ้งไว้นานๆครับเขาก็จะเป็นปุ๋ยหมัก ชั้นเลิศเลยนะครับทำให้พืชต่างๆนะครับ ที่ช่างเอ๋ถ่ายคลิปไว้ ทุเรียน2 ปี 3 เดือนนี่อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้มาดู ทุเรียน 4 ปีของบ้านช่างเอ๋นะครับ ว่าสวยขนาดไหน เพิ่งถ่ายครั้งแรกนะครับ ไม่เคยถ่ายมาก่อน เพราะว่า ไปแต่สวนทีนี้ทุเรียนอยู่บ้านก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ4 ปีรอดถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ต้นใหญ่มากนะครับเพื่อนๆให้ผลผลิตนะปีหนึ่งเดี๋ยวช่างเอ๋จะสอนวิธีการใส่ปุ๋ยฉี่หมักนะครับแล้วให้พี่สาวใส่ให้ดูนะครับ ซึ่งแล้วก็ใส่เหมือนปุ๋ยธรรมดานะครับ กิ่งก้านใบไปถึงไหนแล้วก็ใส่รอบไม่จำเป็นต้องใส่โคนต้นก็ได้ครับ อันนี้เราไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่างเอ๋จะบอกว่าทำไมไม่ต้องผสมน้ำนะครับ บางคนก็บอกว่า มันเค็ม
อันนี้เท่าไหร่
เราใส่เดือนละครั้งครับไม่มีเค็มหรอกครับ เพราะว่า เราไม่ได้กินเกลือเยอะขนาดนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเรากินอาหารเนี่ยก็มี ส่วนประกอบของเกลือนะครับ ถ้ากินเกลือเยอะขนาดนั้นก็คือ เหมือนเกลือเหมือนเค็มเลยนะครับเค็มจัดเลยนะครับเพื่อนๆแต่นี้เราไม่ได้กินเค็มขนาดนั้น บางคนกินอาหารรสจืดก็ ความเค็มของฉี่ก็ น้อยบางคนกินรสเค็มจัด ฉี่ของท่านก็จะมีรสชาติเค็มนะครับ หมายถึงคนที่ กินฉี่เป็นยารักษาโรคนะครับ จะรู้ว่าฉี่เค็มจืดหวาน เปรี้ยว มันเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะดราม่าอีก นะครับ หลังจากเราราดนะครับ เพื่อนๆเราก็ ถ้าฝนไม่ตกครับ เราก็เอาน้ำ รดครับ เหมือนเรารดต้นไม้ธรรมดานะครับ เพื่อนๆนะครับ รดให้เปียก ทีนี้ สังเกตดูว่าทำไมต้นนี้ถึงรอดนะครับ ทุเรียนของเพื่อนๆแถวจังหวัดเลยนะครับ บางคนปลูก30ต้นตาย30ต้น บางคนปลูก10ต้นเหลืออยู่ต้นหนึ่งแล้วก็ไม่โตครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราไปทำลายระบบราก หน้าดินนะครับ ไปถางหญ้าไป เสียหญ้าทำให้รากฝอยเขาซึ่งเป็นรากที่ ดูดอาหารดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ถูกทำลายก็ทำให้สาเหตุทำให้ต้นทุเรียนท่านตายได้ แล้วก็น้ำขังครับตัวนี้ช่างเอ๋จัดการโดย ด้านล่างก็จะเป็นที่ต่ำกว่านะครับ ก็เวลาน้ำฝนตกอะไร หรือรดน้ำเขาก็จะไหลลงครับ น้ำก็จะไม่ขัง สังเกตดูว่าปุ๋ยช่างเอ๋ก็จะเป็นเศษใบไม้ธรรมดาครับ แล้วก็ ฉี่หมักครับ ซึ่งเขาติดผล เยอะมากครับแต่ว่าช่างเอ๋ไม่ให้มันมีผลผลิตก็เลยเด็ดออกก่อน สำหรับปีหน้านี่ช่างเอ๋คิดว่าจะให้ผลผลิต ให้เพื่อนๆได้อัปเดตดูว่าทุเรียนต้นนี้มีผลผลิตสูงขนาดไหนด้วย ปุ๋ยสูตรฉี่หมักเช่นเคยนะครับ อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับเพราะว่าต้นทุนก็ไม่มีครับเพื่อนๆใครที่สนใจอยากจะลองก็ ใช้ปุ๋ยสูตรฉี่หมักได้เลยครับ1 เดือนขึ้นไปนะครับหมักไว้หรือทิ้งไว้เฉยๆ1 เดือนบางคนคอมเมนต์ช่างเอบอกว่าเขาใช้ฉี่ครับฉี่หมักตัวนี้เอาไปผสมกับใบไม้ผสมเศษอาหาร ผสมกับปุ๋ย อินทรีย์ต่างๆได้เหมือนกันนะครับยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับสูตรของเรา ว่าเราจะ ใช้ยังไงยังไงก็เพื่อนๆก็ดูว่าการพัฒนาของ ต้นทุเรียนนะครับสวยขึ้นไหมถ้าไม่สวยขึ้นเราก็ใช้สูตรเหมือนช่างเอ๋ทำได้ที่ช่างเอ๋ได้ถ่ายคลิปไว้ก่อนๆนะครับว่า วิธีการอย่างไรนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะไปใช้ กับต้น เงาะก็ดูที่ต้นใหญ่ขนาดไหนถ้าต้นใหญ่เหมือนต้นทุเรียนต้นนี้ก็ 1.5 ลิตรนะครับ1 เดือนครั้งหรือ2 เดือนครั้งก็ได้ครับส่วนกล้วยหรือว่ามะละกอ น้อยหน่านะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ประมาณ500 ซีซีก็ได้ครับผสมน้ำใส่บัวแล้วก็ราดหรือว่าราดเลยก็ได้ครับ2 เดือนครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่างเอจะอัปเดตให้ดูว่าต้นมะละกอหลังจากที่ใส่นี่ ต้นแอ่นเลยนะครับ ลูกดกมาก จนได้ใช้ไม้ค้ำมาเลยนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับช่างเออัปเดตให้ดูไม่เคยอัปเดตให้ดูเลยว่า ใช้ฉี่มาแล้ว4 ปีนะครับเพื่อนๆบอกว่ามันจะตายดินจะเค็มนะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่า ตัวนี้กินแค่ฉี่หมักอย่างเดียวครับกับเศษใบไม้แค่นั้นนะครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้มีประโยชน์หรือใครสนใจที่จะทำตามช่างเอนะครับไม่มีต้นทุนใดๆเลยนะครับมีแต่ฉี่ของเราถ่ายขับของเสียออกมาทุกวันนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามช่างเอทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม